สวัสดีครับวันศุกร์วันนี้ อยู่กับเจ้าส้มลายครับคนขับใหม่ มาทดลองงานวันแรกครับ ให้เกาถนนให้ปาดถนนไว้เลยเดี๋ยวมาดูว่า จะทำงานผ่านไหม ทดสอบ อ่าดูลักษณะการ ปาดถนนแล้วก็น่าจะ โอเคอยู่นะ นี่ครับ ตรงนี้มันเละครับให้ปาดถนนไว้เดี๋ยวแดดออกอ่าสายๆก็วิ่งได้ครับ โอ้ โอ้มาได้วะน่ะนะ สิบล้อ น่าจะมาไม่ได้น่าจะลื่น ทุกคนช่วยดูหน่อยครับโอเคไหมการขับ ผ่านไหม ให้ทดลองดูวันนี้ถ้าผ่านก็ได้ขับต่อครับ ถ้าไม่ผ่านก็ อ่าน่าจะให้ขับวันเดียวเท่านั้นล่ะ เดี๋ยวดูก่อนดูลักษณะการทำงานการกวาด ดินเปียกออกก่อนครับ อ่า รู้เลยดูสไตล์การขับก็จะรู้เลยว่า ผ่านไม่ผ่าน นี่เออ วันนี้แดดออกครับ เอ้ยผมให้กวาดดินเปียกตรงนี้ออก ไปไว้ข้างบนนู่น เหมือนเดิมเผาน้ำมันทิ้งเหมือนเดิมครับ <laughs> โอ้ เป็นไง ไงแล่นในบ่อนี่ แล่นในบ่อ ลื่นลื่น โอ้แดดออกเปรี้ยงเลยวันนี้ แดดแบบนี้มันก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ไว้ใจไม่ได้เลย กลัวแต่จะเกาเกาทาเกาทางเสร็จฝนมาอีกตายเลยเผาน้ำมันทิ้งคือเกา <laughs> เออ เออ นี่ เออ ฟันมันยาวไปนี่ถ้าฟันสั้นๆนี่เหมาะมากเลยในการเกาดิน เออ เออ ฟันนี้เกาดินไม่ดีครับ มันแหลมแล้ว หน้ามัน เนี่ยมันถ้าฟันแบนๆมันฟันแบนๆสั้นๆมันจะไปดีมาก เอาปัด เออ นี่เกาๆแล้วก็ปัดเลยครับ คนช่วยดูหน่อยว่าโอเคไหมการขับแบบนี้นี่ ผ่านไหม อ่าดูเอาครับ นี่ เยอะ เออโอเคอยู่นะนี่ครับดูจะผิวอยู่นะ พอได้อยู่ครับ ไงครับหัวหน้า มีอะไรครับ มีอะไรครับ ฮะ ฮะ
นี่ไงครับขอตัว ขอตัว เช่า
ขอตัวอะไร
ตัวแจกนะ
อ้าว มาขออย่างผม
แล้วก็ลูกพี่สั่งมาให้มาขอ
ฮะ
แกมาให้คืน
โอ้ยมาขอยังไง ของเขาซื้อดิ
โอ้โหแล้วเนาะลูกพี่สั่งมาเนาะ
แล้วตัวเจ้าดิ
เมิด
เบิร์ด ไปบอกกันนั่นน่ะไอไอเราอ่ะ ให้มันเอาให้ อยู่ในเก๊ะรถผมอ่ะ มันรู้อยู่อ่ะอยู่ที่เต็นท์นั่นแหละ เด้อ เอาจากใบ
ใบเดียว
ใบเดียว ไปบอกมันเอาให้ว่ะอยู่ในเก๊ะ ยังไม่ได้วิ่งหรอก เบิ่งมาลื่นอยู่ วิ่งยังไง เนี่ยแมคโครฮะ
ของเล่เลย
เออแมคโครทำถนน กว่าจะเสร็จ นี่ก็ลื่นแล้วเนี่ยวิ่งไม่ได้แล้วนี่ จังน้อยนั่นแหละจังวิ่งได้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งอะ ที่เทก็เละหมดนะ
จะน้ำเลยครับ
เออ เละ
นี่ก็ ให้สี่คัน
ฮะ
มีคนยังไง
นู่นดิ แต่งสโลปรอแล้ว ยังไม่วิ่งหรอกวิ่งมาก็ติดแงะอยู่ตรงนี้แหละ อึ๊บ อันนี้ก็ไล่ขี้ต้มโอครับโอ้ ขี้ต้มเยอะเอาเรื่องนะ ดูอ่ะ โอ้ อ่ะขอทาอยู่ดิล่ะ เย้ เป็นไงครับทุกคน พอจะขับต่อได้อยู่เนาะ นี่ เออ เออ โอ้ฟันมันแหลมมันมันเกาทางไม่ดีเลยครับ เนี่ย ถ้าเกาทางแบบนี้ต้องต้องฟันแบบกุดๆสั้นๆน่ะแจ๋วเลย เอาปัดครับปัดปึ๊บเออ ปัดปัด ฟับนี่ เดี๋ยว อู้แดดร้อนเป็นเด เป็นเจไม่น่าไว้วางใจแท้ ดูฟ้า แต่ท้องฟ้าโล่งอยู่นะครับช่วงเช้า อาจจะมาแต่ตอนเช้าเด็ดเด็ดเปรี้ยงๆตอนบ่ายๆก็มืดครึ้มมาอีกก็เป็นได้ครับ เออ นั่นแหละโยนไปข้างบนเลย แจ๋ว เอ้ยเป็นงานอยู่ดินี่เป็นงานอยู่นะ เออ โอ้เอตัดอยู่นะ เอยังเย็นอยู่ครับ เดี๋ยวพามาดูว่าเอตัดไม่ตัด โอ้ตัดอยู่เอตัดอยู่ เปลี่ยนโซ่เปลี่ยนอะไรใหม่ช่วงล่างก็แจ่มแล้วเจ้าส้มลาย เดี๋ยวพาไปชมคนขับครับใครเป็นคนขับ โอ้ โอ้จานสนตัวนี้ ดีครับ จานสนมาช่วยอีกแล้ว เอาไปถึงนี่เลยเด้อเนี่ย เนี่ย จานสนครับ แหมทำคลิป ให้ทุกคนได้ดูเฉยๆหรอก <laughs> จริงๆแล้ว จริงๆแล้วคุยกับจานสนไว้ นานแล้วล่ะแต่ว่าเขายังหว่านข้าวไม่เสร็จครับก็เลยยังไม่ได้มาช่วยทีมงาน พอดีเขาหว่านข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เลยว่างครับได้มาช่วยแล้ว อ่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ นี่อ่ายังเนียบเหมือนเดิมครับจานสนครับเคยช่วยงานมา หลายๆงานนะครับช่วงเวลาที่ทีมงานเขาว่างงาน ทีมงานเขาจอดแล้วล่ะ ส่วนมากจะได้ช่วยผมหน้าฝนนะครับ อ่ะสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม